สวัสดีครับท่านผู้ชม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชมนะครับ อี พี นี้พิเศษมากๆเพราะเป็นเรื่องของดวงพระราหู ย้ายราศีจากราศีเมษมาสู่ราศีมีนนะครับ ท่านที่เกิดในช่วงเวลาของราศีเมษได้รับผลกระทบคนที่หนึ่งเลยครับลำดับที่หนึ่งเลย เกณฑ์ดวงของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรในการโยกย้ายครั้งนี้ตั้งใจฟังดูนะครับ ชาวราศีเมษครับ การที่พระราหูมาอยู่ใน ดวงดาวของเรามาอยู่ในราศีของเรา ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าจะดีก็ต่อเมื่อเราทำอาชีพที่สนับสนุนหรืออยู่ในเครือข่ายเดียวกับพระราหูเทพครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับพระราหูเทพแบ่งออกเป็นสาม keyword หลักๆเพื่อความเข้าใจง่าย อันที่หนึ่งนะครับ งานใดก็ตามที่เกี่ยวกับความบันเทิงของมนุษย์ มนุษย์เราต้องการเสียงหัวเราะ ต้องการสบายใจ ต้องการความรู้สึกบันเทิง มีความผ่อนคลายจากหน้าที่การงาน ต้องการดูหนังฟังเพลง ต้องการเล่นกีฬา อะไรก็ตามที่เราสบายใจ เราบันเทิง เรามีความสุข มันไม่จริงจัง มันไม่ซีเรียส มันทำแล้วสนุกสนาน อันนี้เป็นราหูเทพทั้งหมดครับ ใครที่ทำอาชีพด้านนี้อยู่ ถ้าคุณเป็นชาวราศีเมษ คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ keyword ที่สอง สำหรับพระราหูเทพ ใครก็ตามที่ทำอาชีพ ขายสินค้าก็ดี ขายบริการก็ดี โดยที่เจ้าของร้านค้า เจ้าของธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้า สามารถนำเสนอสินค้าและบริการไปถึงมือลูกค้า โดยที่ไม่ได้เจอหน้ากัน นะครับ เป็นการค้าแบบออนไลน์ เป็นการค้าแบบทางโทรศัพท์ เป็นการค้าแบบทางแคตตาล็อกก็ตาม นี่ก็เป็นพระราหูเทพครับ สิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยเบื้องหลัง สิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้เจอหน้าเจอตัวกัน มีแต่เสียง อันนี้เป็นราหูเทพครับ เพราะนั้นการค้าออนไลน์ทุกชนิด การขายของผ่านระบบแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นราหูเทพทั้งหมดเลยครับ ท่านที่เกิดในช่วงเวลาราศีเมษ แล้วทำอาชีพเหล่านี้อยู่ที่ผ่านมา ปังไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ ปังมากๆ ดีมากๆครับผม Keyword ที่สาม ก็คือท่านที่ทำธุรกิจการงานทั้งสินค้าและบริการ ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทั้งหมดทั้งสิ้นครับ เชื่อว่าสินค้านี้เป็นมงคล สินค้านี้เป็นของที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ภายในอะไรก็ตาม สินค้าความเชื่อ สินค้าศาสนา นะครับ อะไรที่มันดูแล้วเนี่ยลี้ลับลึกลับหาเหตุผลได้ยาก เป็นคำอธิบายได้ยาก เป็นของแปลกๆนะครับ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จ คนไหนที่ทำ YouTube Channel ในเรื่องราวแบบแปลกๆนะไปดู ธรรมชาติแปลกๆ ไปดูเรื่องราวแปลกๆ ก็เป็นพระราหูทั้งหมด อันนี้ชาวราศีเมษ ที่ทำด้านนี้อยู่ก็ได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นสาม keyword นะครับ คนที่ทำธุรกิจบันเทิง คนที่ทำธุรกิจในเบื้องหลังไม่เจอไม่เจอตัวไม่เจอหน้านะครับ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจทางด้านความเชื่อ สามตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระราหู พระราหูก็ได้ให้คุณงามความดี ให้ประโยชน์ให้เงินให้ทอง เปลี่ยนหลายคนให้เป็นเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา บัดนี้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมในทางโหราศาสตร์อินเดีย ในทาง Vedic Astrology หรือ Jyotish นะครับ ปฏิทินของเขาคือวันที่ สามสิบ ตุลาคม องค์พระราหูจะยกย้าย จากราศีเมษไปสู่ราศีมีน การยกย้ายครั้งนี้มีประโยชน์ไหม มีโทษไหม มันจะทำให้ชาวราศีเมษได้รับเงินได้รับทองสืบเนื่องต่อไปหรือจะจนลง มาฟังดูครับ ก่อนอื่นพักกันสักครู่แป๊บเดียวครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้วนะครับนั่นคือ ปูกันไว้เล่ากันไว้ว่า ดาวพระราหูก็ทำคุณงามความดีกับชาวราศีเมษสำหรับคนที่อาชีพเข้าทางพระราหูนะครับ ท่านไหนที่อาชีพไม่เข้าทางก็คงจะมีปัญหากันมาเรียบร้อยแล้วแหละ ประมาณหนึ่งปีครึ่ง ที่พระราหูทำให้คุณลำบาก ประมาณหนึ่งปีครึ่งที่พระราหูทำให้คุณไม่มีตังเหลือ และทำให้คุณผิดพลาดในการลงทุนนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงของจักรวาล เราต้องรู้จักการปรับตัวครับ แต่ว่าการปรับตัวนี้คงไม่จะจำเป็นอะไรแล้วล่ะครับ เพราะว่าพระราหูเทพท่านจะยกย้ายจากราศีของพวกเราชาวราศีเมษ ไปที่ราศีมีนในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ท่านที่ทำอาชีพ สาม keyword ที่ผมพูดตอนแรกนั้น คือทำธุรกิจบันเทิง ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปสินค้าทางความเชื่อ นะครับ ก็จะ ต้องประสบกับปัญหาบ้างแล้วครับ เพราะว่าพระราหูไม่ได้อยู่ช่วย พระราหูไม่ได้อยู่สนับสนุนดวง พระราหูไม่ได้อยู่ให้เงินให้ทอง ส่วนอาชีพอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับสาม keyword นี้ ก็จะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยตามทำนองคลองธรรมเขาว่ากันว่าเมื่อพระราหูออกไปจากดวงทุกอย่างก็เป็นแสงสว่างปลอดโปร่งนะครับ เพราะนั้นดาวพระราหูย้ายออกจากเมษ ชาวราศีเมษก็จะได้รับสิ่งดีๆจากนี้เป็นต้นไป โดยภาพรวมภาพใหญ่ มีเพียงสามอาชีพกลุ่มสาม keyword นั้นแหละที่บอกเมื่อกี้ ที่จะต้องปรับตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ให้ต่ออายุความเฮงของตัวเองให้ได้ ซึ่งมันก็มีวิธีทำอยู่นะครับ แต่ขออนุญาตไม่พูดในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่ละเคส แต่ละกรณีไม่เหมือนกันเลย แต่มันมีวิธีอยู่ที่จะทำให้ตัวเองนั้นปังต่อ นะมีความค้าขายกำไรดีๆต่อไปได้นะครับ ทีนี้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมเนี่ยหลังจากพระราหูย้ายออกจากราศีเมษ ก็จะเหลือแต่ดาวพฤหัสบดีคุรุเทพ นะชาวราศีเมษก็จะเริ่มเก็บหอมรอมริบ นะสำนวนนี้ใช้ได้เลยครับถูกต้องมากเลยว่าเราจะค่อยๆกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัว เริ่มเก็บสตังค์เริ่มมีเงินทุนเงินรอน โตขึ้นโตขึ้นมากขึ้นทีละนิดทีละหน่อย นะจากสภาวะการที่มันเจอเรื่องกระแทกแบบแรงๆ แล้วก็เล่นกันเซไปเลยอย่างนี้ เล่นกันไปแบบว่าจะเก็บได้อยู่แล้วก็กลับกลายมาเป็นเก็บไม่ได้ติดลบไปเลยก็มีนะครับนั่นคือเรื่องราวของราศีเมษที่จะเกิดขึ้นใน สามสิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งพูดจริงๆแล้ว สามสิบ ตุลาคมมันก็สิ้นเดือนแล้วแหละ นะครับแต่มันเป็นวันที่ย้ายกันตรงนี้ตามปฏิทินโหราศาสตร์อินเดียนะ ซึ่งเป็นปฏิทินตั้งต้นของโหราศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียนี้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ชาวราศีเมษจึงไม่ต้องกังวลเกรงใจสบายใจได้เลยนะครับ ที่ดาวราหูย้ายออกไปแล้วนะเรื่องราวทั้งหลายก็จะจบลงคนที่ทำสามธุรกิจที่เคยเฮงนั่นแหละที่จะต้องมานั่งคิดมากถ้าคนทั่วๆไปที่ทำอาชีพทั่วๆไปก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับและนั่นคือเรื่องที่ผมเอามาฝากกันไว้นะ ท่านผู้ชมครับการที่เรามาฟังเรื่องดวงดาวของราศีที่เราเกิดเนี่ยเราเกิดราศีเมษเราก็มาดูคลิปราศีเมษใช่ไหม แต่บางทีนะผมแนะนำว่าเราก็ควรจะดูราศีของคนอื่นๆด้วยนะน้องชายเราน้องสาวเราเพื่อนเราผู้ร่วมงานของเราเนี่ยเขาเป็นราศีไหนกันแล้วเราก็แอบไปฟังไปเรียนรู้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยท่านที่เกิดราศีเมษเนี่ยดาวราหูย้ายออก ผมแนะนำว่าไปลองฟังเนื้อหาของชาวราศีตุลดูครับ แล้วคุณจะพบว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณปรับใช้ได้ เพราะว่าชาวราศีตุลกำลังจะสนับสนุนชาวราศีเมษอย่างพวกเราอย่างเต็มที่ในเดือน นี้เดือนตุลาคมปักษ์ที่สองนี่แหละ นะครับโอเคครับและนั่นคือสิ่งที่นำมาฝากกันนะครับและนี่ก็คือชุดอัญมณีสวยๆเอามาให้ชมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปสนับสนุนกันได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds มณีนาถเครื่องประดับเศรษฐีเครื่องประดับมงคล นะครับอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยไปเยี่ยมไปชมกันได้ท้ายนี้อาจารย์มงกุฎขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันอยากให้จัด คิว แอนด์ เอ อะไรก็พิมพ์ถามกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวเรารวบรวมแล้วเราค่อยๆทยอยตอบ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ